วิทย์ เด็กหนุ่มน้อย ที่เขาอายุราว 25 ปี เขารูปร่างสูงใหญ่ ราว 180 เซนติเมตร ผิวสีแทน ผมสั้นทรงสกินเฮด และรอยสัก ที่เต็มไปทั่วทั้งตัวของเขา เขากำลังที่จะจูบเบาๆ บนหน้าผากของส้ม สาวใหญ่วัย 45 ปี ในขณะที่เขา เพิ่งที่จะอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ และกำลังที่จะแต่งตัว ใส่เสื้อผ้า เพื่อที่จะออกไปทำงานของเขาต่อไป วิทย์ เด็กหนุ่มน้อย เขาเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ เขามีหน้าตาที่หล่อเหลา เขาเป็นหนุ่มน้อยที่มาจากต่างจังหวัด เขาเป็นผู้ชายบ้านๆที่ค่อนข้างเจ้าชู้ และเขา เข้ามาทำงานที่กทม.เพียงแค่คนเดียว โดยที่ปล่อยให้แฟนสาวของเขา อยู่ที่ต่างจังหวัด เพียงลำพัง และนานๆเขาถึงจะกลับมาที่บ้านของเขาทีหนึ่ง ส้มเอง เธอก็ตกผู้ไม้มานานแล้ว เธออายุ 45 ปี ผิวขาว สวย อวบอัน น่ารัก โดยที่เธอ มีรูปร่างสูงเพียง 155 เซนติเมตร มันทำให้มองไปแล้ว เธอดูคล้ายๆกับสาวน้อยทั่วๆไป เธอสบตากับเขา แล้วยิ้ม เดี๋ยวเย็นๆผมจะแวะมาอีกครับ วิทย์ เด็กหนุ่มน้อย เขากล่าวกับเธอเบาๆ แล้วค่อยๆเดินออกไปจากตัวบ้านของเธออย่างช้าๆ ส้ม สาวใหญ่วัย 45 ปี เธอมองตามเข้าไปด้วยความหลงใหลและเคลิบเคลิ้ม เหตุจากเมื่อค่ำวานนี้ เธอเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ ซึ่งวิทย์ เด็กหนุ่มน้อย เขาเป็นคนขับ และด้วยรูปร่างหน้าตาที่คมเข้ม สไตล์หนุ่มต่างจังหวัด มันทำให้ส้ม สาวใหญ่วัย 45 ปี เธอชื่นชอบ และคุยกันอย่างถูกคอ จนเธอ ชักชวนให้เขามาเที่ยวที่บ้านพักของเธอ แถวชานเมืองของกรุงเทพมหานคร ด้วยความเหงาของหนุ่มน้อย วัยกลัดมัน ที่ห่างแฟนมานานนับเดือน กับความว้าเหว ของแม่ไม้ สาวใหญ่อย่างส้ม มันทำให้ค่ำคืนที่ผ่านมา มันเป็นค่ำคืนที่วิเศษที่สุด กับความแข็งแรง อึด ทน นาน ของพลังหนุ่มน้อยวัย 25 ปี และประสบการณ์ของแม่ไม้สายเปลี่ยว ที่มันดูลงตัวมาก ส้ม สาวใหญ่วัย 45 ปี เธอมีความสุขมาก กับความแรงดีไม่มีตกของหนุ่มน้อยโชเฟอร์ และถึงแม้ว่าทั้งคืนที่ผ่านมา เธอและเขา แทบที่จะไม่ได้นอนเลย แต่เด็กหนุ่ม เขาก็ยังมีพลังเหลือเฟือ ที่จะออกไปทำงานต่อในเช้าของวันนี้ เสียงสตาร์ทรถดังขึ้นมาแล้ว บิด เด็กหนุ่มน้อย เขากำลังขับรถออกไปอย่างช้าๆ เขาหันมาโบกมือให้กับเธอแล้วยิ้ม ส้ม สาวใหญ่วัย 45 ปี เธอกลับเข้ามาในตัวบ้านของเธอแล้ว และเธอ ค่อยๆเปลี่ยนผ้าปูที่นอน ที่มันเปียกชุ่มไปด้วยความสุข ของค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างช้าๆ เธอมองดูไปรอบๆห้อง แล้วยิ้ม กับกลิ่นอายของความสุข ที่มันยังไม่ได้จางหายไปเลยแม้แต่น้อย